สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูไก่ตุ๋นซีอิ๊วค่ะ ไก่ตุ๋นซีอิ๊วที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็รสชาติอร่อยแบบสุดๆเลย วันนี้ใครที่ไม่เคยลองทานนะคะ มาลองทำด้วยกันกับคลิปนี้เลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง แอดมินใช้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะคะ หั่นครึ่งมาใช้สามชิ้นค่ะ เพราะวันนี้เราใช้ไก่สามชิ้น ต่อด้วยสามเกลอ สามเกลอมีอะไรบ้าง มีรากผักชี มีกระเทียม มีพริกไทยค่ะ ในปริมาณที่เท่าๆกัน จากนั้นก็มาตำให้ละเอียด วันนี้ใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปก็คือน้ำตาลมะพร้าวใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะค่ะ วัตถุดิบต่อไปก็คือไก่ วันนี้ไก่ใช้สามชิ้นนะคะ ใช้ในส่วนของน่องติดสะโพกค่ะ สามชิ้นเลย แล้วก็ล้างซ้ำทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เตรียมกระทะหรือว่าหม้อนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป แล้วก็ใส่สามเกลอลงไป จากนั้นติดไฟค่ะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะ เพื่อที่จะให้น้ำตาลละลายได้ง่ายยิ่งขึ้น จากนั้นก็เคี่ยวน้ำตาลกับสามเกลอค่ะ ตอนนี้น้ำตาลก็เริ่มละลายแล้ว เราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จน อ่า เขาเปลี่ยนสีนะ เคี่ยวมาเรื่อยๆค่ะ สังเกตดูการเปลี่ยนสีของน้ำตาลนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เราเตรียมน้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าลงไป แล้วก็จะมาปรุงรสชาติค่ะ ใส่เป็นซอสหอยลงไปอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ซอสปรุงรสอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ สุดท้ายค่ะ ต่อด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำใช้อยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะนะ เพื่อจะได้มีสีสันที่สวยค่ะ เพราะวันนี้ไก่ตุ๋นซีอิ๊วนะ ก็ต้องใส่เป็นซีอิ๊วดำค่ะ ระดับไฟตอนนี้เป็นไฟกลางนะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ไก่ลงไป เราจะทำการตุ๋นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพอไก่เขาจะเริ่มสุกเนี่ย เราก็จะปรับไฟลงมาเป็นไฟเบาหรือว่าไฟอ่อนเลย ตัดภาพมาที่น้ำเดือดแบบนี้นะ พอน้ำเดือดแบบนี้ข้างล่างก็จะเริ่มสุกแล้วค่ะ ให้เรากลับด้านไก่ค่ะ แล้วก็ใช้เวลาตุ๋นไปอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีค่ะ จะปิดฝาหม้อด้วยก็ได้ แต่แนะนำให้ปิดฝาหม้อค่ะ ต่อไปก็รวบรัดตัดภาพมาที่ครบแล้วนะคะ แอดมินตุ๋นอยู่ที่ สี่สิบห้า นาทีค่ะ น้ำก็จะลดลงไปแบบนี้นะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เตรียมกวางตุ้งฮ่องเต้นะ หรือถ้าเกิดว่าไม่มีให้ใส่เป็นคะน้าค่ะ ก็รอไปจนกว่ากวางตุ้งฮ่องเต้จะสุกนะ ก็จะได้ไก่ตุ๋นซีอิ๊วที่น่ารับประทานแบบนี้ค่ะ ใครจะรับประทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือว่าน้ำจิ้มที่รับประทานกับขาหมูก็ได้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำไก่ตุ๋นซีอิ๊วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้เราก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารไปแล้ว สวัสดีค่ะ